อร่อยครับอร่อยครับ ยกนิ้วมือขึ้น อร่อยครับเออ
อืม เด็กน้อยเพิ่งตื่น
อร่อยครับเดี๋ยวมองเดี๋ยวดูตาหม่ำดิ
อืมตื่นขึ้นมา
อร่อยครับ
งงเลยกำลังงง
อร่อยครับ
กินนะครับไข่ยังวะเนี่ยเอาไปทอดเนี่ยน่ะ เห็นบ่ จะไปทอดนี่ไข่อยู่หำไหม <laughs> เออกินเร็วๆ
อร่อยไหมครับ
กินเร็วเร็วเร็ว แซ่บปะสุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ยสุดยอด
กินเออเออเออ ทำเหมือนตาหม่ำ
อืมนี่ไหมนี่โป้สุดยอด
ทำดิทำดิอย่างเงี้ย
เออ สุดยอด
อร่อยครับอร่อยครับ
อืม
ทำเยี่ยมเยี่ยมเอ
เออจะห้าม
อ อย่างนี้น้องเฮ็ดให้พี่
บ่ห้ามห้ามเฮ็ดจังซี่ <laughs> อะไร
ไม่เอิ้นครับเด้อ
เออฟักอยู่เหรอ
เยี่ยม
อืม
บอล บอล
เยี่ยมเลย
อืม
ยิ้มหน่อย
เยี่ยม
คำใหญ่ๆลูก
เอ้ย
เก่งจังเลยตบมือให้หน่อย
ครับ
เยี่ยม
ครับ
อืมเช้านี้ มันรออันนี้เล็กน้อยกินกับข้าวมันพอดีเขาตื่นพอดี ให้เบิดจานเด้เบิดจานเลยเบิดบ่วะ
อร่อยไหมครับ กินเร็วๆกินอีกลูกกินอีกกินอีกอร่อยอร่อย
เบิดบ่
จอกินเลยบอล
<coughs> เบิดบ่
รีบกินเลยครับครับ
เว้ยสุดยอดสุดยอด
ดูตาหม่ำนู่นน่ะ
อืมเอาเลย
ดูตาหม่ำเลย
เนี่ย
กินอีกลูกกินอีก
ตักกันแน่เนี่ย อืม กินเร็ว กิน
เก่งๆเลยลูก
กินเร็วกินกินยิ้มจังไม่อาบน้ำทีเดียว
เก่งจังเลย
ว้า ว้า เออ เนาะ
ไข่กับซอสเหรอ
อืม อืม
เนี่ย
อืม
มา
ครับ
เยี่ย
เออ
เยี่ย
เออ
อร่อยลูกอร่อย
อืม
อร่อยยกมือนิ้วนิ้วมือให้
เจีย แม่
โอเคเด้อ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอานั่ง นั่งยังย่อก็นั่งได้ครับนอนกินก็ได้ครับว่าแต่เห็นเนี่ย
ตีลังกากินเลย
อืม แม่นถ้าเห็นเห็นตาหม่ำกินเออ กินให้เห็นตาหม่ำเว้าเว้ากลับหามเอ้ยผู้เว้าเว้าผิด <laughs> กินให้ตาหม่ำเห็นแค่นั้นเออเว้าถือแล้วหามเอ้ย
อร่อยครับ
แต่ว่าเออ อืม เนี่ย
คำใหญ่ๆลูกคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
โอ้ยงาดสวดเด้อโอ้ยงาดซะเนาะงาดซะเนาะ อืม โอ้ย
กินเร็วๆคำใหญ่เอาเอา เอาเร็วๆกินลูก ก้มลงก้มลงก้มลง
ก้มลงบ่อย่าไปสั่นปานนั้นนั่นน่ะ
เฮ็ดยังไงก็เฮ็ดนำ
เออเอา
เฮ็ดเด้อเอา
นั่นบ่ยจะเฮ็ดจังซั่นไม่เฮ็ดแบบใด เฮ็ดแบบใดล่ะ
เฮ็ดดี
มีแฮงบ่ เออ
เฮ็ดยังไงก็เฮ็ด
โอ้ เขาบ่กันเขาบ่กัน
อย่างนี้จัง
เออ
เออจังซั่น แซ่บหลายเด้อบอก
อืมเออแซ่บ
แซ่บ เออชอบแซ่บแซ่บ
เออ
เยี่ยม เยี่ยมเลยอ้วน
อืม
แซ่บหลายเด้อ
เรียกเลย
ครับ
เออ แซ่บหลายแซ่บหลาย
เรียกเลย
แลบหลาย
แซ่บหลายเด้อ
ครับ ติดตามครับ ติดตามผู้นี้หาทางเทียเป็นแบบ
แซ่บครับแซ่บหลายเด้อครับ
เพื่อให้เขาครับ
ว่า
ครับให้เขามีความสุข
แซ่บไหมครับ แซ่บบ่ครับ
เอ้ย
ไหนพ่ออยู่ไหนพ่อ
ลง
พ่ออยู่ไหนพ่อเรียกพ่อ
ลง มาหลายเรื่องแล้วครับ
พ่อ ไหนพ่ออยู่ไหน
ปืน
อย่าทำอย่าทำ
ปืนครับ
พี่เปาอยู่ไหนพี่เปากินคำใหญ่เด้อพี่เปา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นบอไม่เล่นสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะสวยๆอย่างนี้อย่างนี้ลูกอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องเอาลงคร
สวัสดีครับก่อนเร็ว สัวัสดีครับเร็ว
บ เอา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 สิไม่ใช่บัตร
ครับอืม
เอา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 
ไม่ได้สร้างเพื่อเด็กนะครับสร้างเพื่อ
พูดแม่พูดแม่พูดแม่ ไปเร็วๆไปเร็วๆไปนั่งนู่นนั่งตรงโน้น
ความสุข สร้างเพื่อให้เด็กมี กดติดตามครับกดไลค์
ทุกครับเร็วทุกครับก่อน
กดแชร์
ค่ะ
กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ กดซับสไครบ์นะครับ
ทุกค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
สวัสดีครับ
คร
ครับ ขอบัคุณครับ
บโอ้ยเขิน